ค่ะก็ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆนะคะก็ได้คุยกับผู้นำนะคะในหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็ ทุกคนก็ได้พูดถึงค่ะว่าประเทศไทยเป็นคนเริ่มประชุม ACD นี้นะคะแล้วก็พูดว่าโอ้เขาก็จะพูดแบบเหมือนหลาย decade มาแล้วคือเป็นหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยที่มีการประชุมอันนี้เกิดขึ้นก็ทำให้ โซนนี้ของเราเนี่ยได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะการประชุม ACD เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะคะ ก็จัดขึ้นวันที่ 2-3 ตุลาค่ะ แล้วก็ที่กรุงโดฮาที่กาตาร์นะคะ ภายใต้การเป็นประธานของอิหร่านนะคะ ปีนี้อิหร่านเป็นประธาน แล้วก็มีวาระการประชุมที่สำคัญก็คือมี คำถ้อยแถลงของผู้แทนประเทศเนี่ย ก็มีการของสมาชิก ACD มีการรับรองปฏิญญาโดฮานะคะ แล้วก็วันนี้ก็ตัวดิฉันเองก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของ ACD ซึ่งเป็น Asian Wide Framework นะคะ เป็นกรอบเดียวกัน ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความค่อนข้างมีความท้าทายในด้านของภูมิศาสตร์โลกนะคะ ซึ่งวิสัยทัศน์ของไทยเนี่ยในฐานะเป็นผู้ที่ริเริ่ม ACD ก็จะประสงค์ให้ พัฒนากรอบของ ACD เนี่ยจาก Dialogue ขึ้นไปสู่เป็นฟอรัมเลยของเอเชียนะคะ แล้วก็จะยึดหลักเหมือนเดิมที่ทุกประเทศที่มีความไม่สงบสุขเกิดขึ้นนะคะ พอได้คุยกันแยกเนี่ยก็ เราก็จะได้ ยืนยันตัวตนนะคะ ว่าเราเป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งร่วมกัน เรียกภาษาอังกฤษก็คือ active promoter of peace and common prosperity นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่เรายืนยันว่า เราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะ เรามีกฎของนานาชาติที่เราต้องเคารพกฎนี้นะคะ ก็อยากให้เกิด peace ในทุกๆประเทศทั่วโลก แล้วก็ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งได้ในการที่จะทำให้เกิด peace ในโลกใบนี้เรายินดีที่จะ support เรื่องนี้นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นชัดเจนแล้วก็ message ที่ carry ไปให้ทุกๆประเทศที่ได้คุยค่ะ เน้นสันติภาพนะคะ เน้นการปกป้องชีวิตที่บริสุทธิ์ แล้วก็ให้เป็นไปตามกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกนะคะคำของเขาก็มีคำว่ากฎบัตรสหประชาชาติ UN Charter อันนี้คือคำที่ใช้ที่คุยกับต่างประเทศค่ะ แล้วก็ปีหน้าที่ไทยเนี่ยจะเป็นประธาน ACD นะคะ เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม อันนี้เนี่ยก็คือทุกคนก็มา congratulations เรานะคะว่าเราจะได้เป็นประธานในปีหน้านะคะ ซึ่ง ก็จะต้องจัดให้ดีค่ะ ค่ะก็ได้มีการคุยนะคะ ก็ประเทศแรกที่ได้คุยเนี่ยก็คือประธานาธิบดีของอิหร่านนะคะ ก็ได้คุยกันหลายเรื่องค่ะ เขาก็จะเน้นย้ำหน่อยในเรื่องของ ตอนนี้ที่มี อิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่กำลังมีปัญหาอยู่ แล้วก็ได้พูดคุยถึงเรื่องกิจกรรมที่ทำกันทั้งสองประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวค่ะแล้วก็ทางอิหร่านก็สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแน่นอนเราประเทศไทยเราก็แสดงจุดยืนว่าเราเนี่ยก็ไม่อยากให้มี innocent life หรือว่าชีวิตที่บริสุทธิ์เนี่ยต้องเสียไปนะคะเราเข้าใจในตรงนี้เพราะว่าไม่ว่าเรื่องแบบเนี้ยเกิดขึ้นที่ไหนของโลกก็น่าเสียใจทั้งนั้นนะคะเราก็บอกว่าก็อยากให้ โลกเราเนี่ยมีความสงบสุขแล้วตัวดิฉันก็ได้พูดเขาว่า เนี่ยอย่างเช่นประชุม ACD ในวันนี้เห็นไหมมันเป็น energy ของความช่วยเหลือกันในเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวในเรื่องของ สิ่งที่เรามีสิ่งที่เขามีเอามาจอยกันเอามาช่วยกันหรือสิ่งที่เราขาดและเขามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น energy แห่งความร่วมมือและความช่วยเหลือดิฉัน ก็แนะนำแค่พูดว่าเนี่ยความช่วยเหลือแบบนี้แหละที่อยากให้เกิดแบบนี้ทั่วโลกนะคะก็จะได้มีความสงบสุขแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็บอกเขาไปแล้วก็ไม่ได้ไป เข้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดยืนของประเทศไทยค่ะมีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ก็คือที่นี่นะคะ แล้วก็ได้พบกับนายกรัฐมนตรีของกาตาร์ด้วยได้พบทั้งสองท่านเลยนะคะก็ ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจมากนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้คุยแล้วก็ได้แชร์สิ่งดีๆของประเทศไทยไปค่ะ ก็มีเราก็บอกเขาว่าเราเนี่ยสามารถช่วยเขาได้ในเรื่องของการ food security นะคะก็คือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะซึ่งก่อนวันนี้มาเนี่ยเรามีรัฐมนตรีพาณิชย์มาก่อนแล้วก็ได้คุยกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของเขานะคะแล้วก็พูดว่าเราสามารถเก็บอาหารไว้ใน storage ของเราในที่เมืองไทยเนี่ยเขาซื้อแล้วเก็บไว้ที่เราและถ้าเขาเกิดประเทศเกิดเขามีความไม่สงบหรือ มีอะไรเกิดขึ้นในประเทศเขาเนี่ยเราพร้อมที่จะส่งอาหาร direct ให้เขาได้เลย คือคุยกับหลายประเทศทุกประเทศชอบมากชอบเรื่องนี้มากนะคะแล้วก็โอ้ดีเลยอยากให้ดำเนินการเรื่องนี้ต่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเดี๋ยวจะให้ทางรัฐมนตรี work กันต่อกับเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะให้สนับสนุนในเรื่องของอาหารฮาลาลนะคะแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอันเนี้ยคือมาที่เนี่ยทุกคนพูดเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหมดทุกประเทศเลยที่ได้เข้าคุยนะคะก็เขาสนใจจริงๆแล้วเขาก็ยอมรับจริงๆว่าของเราดี ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้พบกับประธานาธิบดีแห่งรัฐทาจิกิสถานนะคะแล้วก็อยากยกระดับความสัมพันธ์นะคะทางเรื่องการค้าด้วยก็แล้วก็มีความร่วมมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวสาธารณสุขอันนี้ก็ชื่นชมมากว่าสาธารณสุขของเราดีนะคะเป็น น่าเอาอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายค่ะก็ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้ามงกุฎราชกุมารของรัฐคูเวตค่ะแล้วก็บอกเราว่ายินดีมากๆที่ปีหน้าเราจะได้จัดงาน ACD เราเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็บอกว่าคนนี้ที่พูดว่า เราไม่ได้ลงทุนอะไรใหญ่ๆกันมานานแล้วนะคะเราก็มีการได้พูดถึง ได้เชิญท่านมาลงทุนในเรื่องของ Land Bridge นะคะก็ได้อธิบายแล้วก็มีอธิบายรายละเอียดไปก็วันนี้ก็มีทางรัฐมนตรีต่างประเทศมาช่วยกันคุยด้วยนะคะแล้วก็ได้บอกรายละเอียดไป ก็จริงๆแล้วค่ะวันนี้ที่มาเนี่ย เรามีการยกระดับความสัมพันธ์คิดว่าในเรื่องของงานด้วยหนึ่งแล้วในเรื่องส่วนตัวเหมือนกับว่า relationship กันเองที่ได้คุยนะคะ ก็รู้สึกว่า มีความใกล้ชิดกันขึ้นแล้วก็เหมือนเปิดใจกันขึ้นแล้วคิดว่าจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะจะทำให้สามารถคุยในเรื่องของประเทศชาติได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะหรือว่าถึงเวลาขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์เช่นกันเพราะว่าการได้มาเจอกันแบบนี้ก็ได้มองเห็นถึงความตั้งใจของแต่ละคนของที่มีให้ประเทศตัวเองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ดีมากๆค่ะเพราะว่าจริงๆตัวดิฉันเองเนี่ยงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกหลังจากที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถือว่า คิดว่าถ้าประเมินทีมทั้งหมดนะคะรู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากเลยในการที่ได้คุยกับทุกท่านแล้วก็ให้เวลาแล้วทุกท่านจากประเทศต่างๆก็ให้เวลาเราเต็มที่มากนะคะก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกท่านก็จะเร่งรัดนะคะอยากจะให้เรา ลงทุนด้วยกันและทำโปรเจกต์ด้วยกันและ ก็รู้สึกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องวางแผนให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สานต่อเรื่องนี้ต่อเลยจะได้ไม่นานเกินไปนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะเน้นในเรื่องของพวกเทคโนโลยีต่างๆด้วยเพราะว่าเป็นจุดที่แทบจะทุกประเทศที่พูดมาเนี่ยค่ะสนใจให้ความสำคัญระดับแรกเพราะฉะนั้นก็จะดูเรื่องนี้แล้วก็ฟู้ดที่เรามีอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะจัดระเบียบให้มันดีจะได้สามารถเป็นรายได้เข้าประเทศได้ให้ได้เยอะๆนะคะ ก็อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ได้รับเกียรติอีกเรื่องก็คือทุกประเทศค่ะก็เชิญไป เยือนในประเทศของเขานะคะตัวดิฉันเองก็เชิญมาเยือนกลับเช่นกันค่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วคิดว่ามีติ้งนี้ได้ประโยชน์เยอะค่ะ